สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Mini World ใน map ที่มีชื่อว่า JoJo Unupdate นะ ID คนสร้าง map ผมจะขึ้นให้ตามนี้เลย สำหรับข้อมูลผมก็ขออภัยด้วยนะ ถ้าเกิดมีบางอย่างที่ผิดพลาดไป เพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนที่ดูโจโจ้นะ แต่ว่ามีคนเขาบอกให้ผมมารีวิว map ให้หน่อยเป็น map โจโจ้นะ ผมเลยมาทำตามคำขอของเขา แต่ผมไม่มีความรู้เรื่องโจโจ้เลย ผมรู้จักอยู่ 2 ตัวละครคือ The World แล้วก็ Star Platinum ผู้ใช้ก็ The World ก็น่าจะไม่น่าจะหรอกเป็นเลยอ่ะ เป็น Dio นะ ส่วน Star Platinum ก็เป็นโจนาธาน ดูแค่นี้ มา พอเราเกิดมาปุ๊บ เราก็จะมีกระดูกนะ ฆ่ามันให้ตายคืออะไร เอาเป็นกระดูกฆ่าตัวตายนั่นเอง และอันต่อไปเป็น Random Stand นะ Stand ก็คือไอ้วิญญาณนะ เป็นวิญญาณที่อยู่ข้างหลังเราอะเราสามารถเรียกมาจะใช้ตอนไหนก็ได้เดี๋ยวเรามาเปิดเลย3 2 1ยังไม่เปิดเดี๋ยวขอบอกก่อนนะว่ามันจะแบ่งเป็นตามระดับ อันแรกก็คือระดับ A ดีสุดแล้วก็ B แล้วก็ C นะ เราเปิดไปปุ้งได้ C โคตรดวงอะดวงจัดจัด เปิดไปได้อะไรอะ The อะไรนะ The Sun The Sun เป็นลูกโป่งทำอะไรได้เอ่ยเสกปุ๊บเสกแล้วอยู่ไหนอะเป็นพระอาทิตย์หรือเปล่าน่าจะใช่เป็นก้อนสี่เหลี่ยมช่วยอะไรเนี่ย ช่วยโจมตีหรือเปล่าอุ้ยมันตีทีเดียวตายเลยอะเกินโคตรโคตรโหดเลย เดี๋ยวลองใช้มือตีนะว่าจะตายหรือเปล่าไม่ตายนะเนี่ยเอ้ยมันเหมือนเมื่อกี้มันมีอะไรยิงมาด้วยผมไม่ได้ดูขออภัยท่านผู้ชมทุกคน นี่เห็นป่ะเห็นป่ะมันเป็นกระจกนะ เป็นพระอาทิตย์แล้วก็ส่องแสงกระจกแล้วก็เป็นแสงพุ่งใส่ศัตรูอย่างเอาเรื่องนะ เห็นป่ะเห็นป่ะโอ้โหอย่างเท่อย่างเท่เดี๋ยวแล้วก็มีอะไรบ้างสำหรับแบบนี้ผมจะพาไปดูมาดูที่บ้านหลังแรกกันก่อนนะ เป็นบ้านหลังขวามือ เดี๋ยวเราเปิดเข้าไปมีอะไรบ้างนะ มีข้อความเขียนนี่อ๋อไอดีคนสร้างชื่อเปล่าหรือเปล่าหรือเปล่าไม่รู้ แล้วก็แสดงอ่านน้อยไปก็รอไม่ใช่แสดง stand อาจน้อยไปก็รออัปเดตต่อไป แบบนี้ใครสนใจก็ทักมาทำ map ก็ทักผมมาที่เกม แล้วผมจะ add ใน Messenger นะ ก็นี่นะ add เข้าไป ID ตามนี้เลย อันต่อไปแค่นี้ map แบบไม่สมบูรณ์ความสมบูรณ์อยู่แค่ 50% เท่านั้นนะ และนี่คืออะไร คือตัวอะไรเนี่ยตัวนี้ ไม่รู้จักทุกคน อ๋อมี random stand ให้ซื้อด้วยนะใช้อยู่ที่45หิน และนี้คืออะไรอะ ไดอารี่อะคืออะไรอะเป็นหนังสืออ่านแล้วตัวนี้ทำอะไรได้ ตัวนี้ก็แลก stand นะจะเป็น stand อะไรไม่รู้นะ ไม่รู้นะว่าคือ stand ตัวอะไรแต่ผมขอทำการ เท่าไหร่นะลืม45ป่ะ เออใช่45นะผมขอทำการเก็บหินนี้ที่45ก้อนแล้วผมจะมาซื้อให้ดูนะทุกคนเดี๋ยวขอตัดเลยแล้วกันไป มาแล้วนะท่านผู้ชมผมไปทำการฟาร์มมาเป็นที่เรียบร้อยเรามาซื้อ stand กันก่อนเลยผมขอซื้อ2ตัวเลยแล้วกัน แล้วมาดูว่าเราจะสุ่มได้เป็นอะไรมั่งเป็น stand เกรด C แล้วก็ A นะอย่างคุ้มเลยมาดูที่ตัวเกรด C ก่อนได้เป็นตัวอะไรนะ ก็จะมีอยู่2ตัวนะเป็น The Sun แล้วก็ อะไรเนี่ย ECHO ACT 3นะก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือตัวอะไรแต่ผมได้เป็น The Sun The Sun ผมก็ใช้ให้ทุกคนดูไปแล้วทิ้งไป มาที่ stand เกรด A นะก็มีแบบ อะไรก็ไม่รู้เนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยถ้าทุกคนอยากรู้ก็สามารถมาเล่นได้นะ นี่ไงผมได้เป็นอะไรก็ไม่รู้ตัวอะไรวะเนี่ยเปิดเลยแล้วกัน ไปมีแท่งดิวโดเอ้ย ไม่ใช่นะอันนี้มันเป็นแท่งอะไรก็ไม่รู้นะ ใช้ไปเลยแล้วกันทำอะไรได้นะ อ๋อใช้ไม่โดนศัตรูขออภัยทุกคนไม่ต้องใช้โดนศัตรูนะ เสก stand มาดูหน้าตามาก่อนเป็นยังไงอ๋อเป็น Star Platinum โอ้โหยังกับคนยังไม่ได้นอนอ้าวหาย ต่อยอูที่มันต่อยทีเดียวตายแล้วมาดูตอนมันต่อย โอล่า นี่ต่อยเป็นหมัดปืนกลยางยืดนะ มาดู โอลาโอลาโอลาโอล่า ดู ต่อยอีกต่อยอีก ต่อยอีกต่อยอีกจะทำปกคลิปนั่นแหละช็อตเมื่อกี้ปกกำลังสวยมาดูที่ skill นี้ดีกว่า ทำอะไรได้ ดูอันนี้ดีกว่า เฮ้ยยาไม่ทันแล้ว หยุดเวลาหรือเปล่าอันนี้ ไม่รู้อะ ไม่ค่อยเข้าใจ skill เท่าไหร่ งงมากเลย แต่มันตีทีเดียวตายเลยเอาเป็นว่าพอแค่นี้ก่อนคร่าวๆคร่าวๆถ้าเกิดคุณอยากรู้เป็นยังไงก็ลองมาเล่นกันได้มาดูที่บ้านหลังต่อไปนะเป็นบ้านหลังนี้เลย เปิดประตูเข้าไป มีตัวอะไรยืนอยู่ไม่รู้ แรกเป็น Random Combat คืออะไรวะรองเท้า Combat อะ อ๋อก็เป็นห้องเก็บพวกอุปกรณ์ในแมปนี้นะ คุณก็ลองมาหาเล่นกันได้นะนี่ เป็นอะไรก็ไม่รู้ เป็นที่ขุดดิน เอาหาย เอามันสลับตำแหน่งเหรอ เอามันพุ่งไปข้างหน้าตาย เดี๋ยวผมขอเอาออกมาให้หมดเลย อันนี้เสก Stand รูปร่างหน้าตามันอย่างนี้ก็เป็นตัวอะไร เป็นตัวอะไรไม่รู้อะ ลองโจมตีสิอยู่ไหนแล้ว Stand เอา Stand หายเอา Stand ไปทำอะไรในนั้นล่ะเฮ้ย Stand ติด bug เหรอ เอาแล้วมันไปเตะเขาอะ เอาอยู่ดีๆมันไปเตะตัวข้างในบ้านเฉยเลยโอ้ตายเลย ไปเตะตรงนี้ เตะโชว์สิ ดู มัน Rider Kick ตายเลยมาดู skill มันดีกว่า skill มันพุ่งไปข้างหน้านะ ไปมัน Rider Kick เตะเข้าตูดแตกเลย ก็ประมาณนี้เลยลองมาหาเล่นกันได้ Stand มันมีเยอะแยะไปหมดเลยนะนี่แค่ 50% นะถ้าเกิดเสร็จแล้ว Stand จะเยอะขนาดไหนนะนี่นะโอ้โหแม่งโคตรเยอะอะก็ผมทิ้ง ID ไว้แล้วนะถ้าเกิดใครอยากเล่นผมทิ้งให้อีกรอบเลยแล้วกัน ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูไอสถานที่ต่างๆนะมันมีจุด warp อยู่2จุดนะ ตอนนี้นะมันมีอยู่2จุดแต่อนาคตอาจจะมีเยอะกว่านี้ก็ได้ แล้วบ่อน้ำนี่ก็ไปเล่นไม่ได้นะติดโล่ barrier อยู่ อันนี้เป็นสถานที่ warp ไปไหน อันนี้ไปหา ซีล่าใครคือซีล่าก็ซีล่าเหรอ อยู่นี่ปะตัวนี้หรือเปล่าน่าจะใช่ต่อยดิเอ้ยใช่เลย เสก Stand ออกมา เสก Stand ออกมาอันไหนวะที่เราเสก Stand นี้ป่ะ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้มันอะไรไม่รู้เกิดเร็วกดเกิดเร็วไม่ใช่เกิดเร็ว อันนี้ป่ะเนี่ยเรียก Stand มาลุมเอ๊ะ น่าจะได้ปกคลิปใหม่ละ นี่ ตายได้ drop อะไรนะ เดี๋ยวขอเก็บไอ้พวกนี้เข้ากระเป๋าก่อน ของที่ไม่ได้ใช้เอ้ยอันนี้ใช้เอามา ปุ๊บได้เป็น อ๋อมืออันนี้น่าจะเป็นมือ Killer Queen หรือเปล่าที่มันยิงระเบิด ใช่ไหมนะทำไมยิงไปไม่เห็นระเบิดเลยหรือต้องเดินชน โป๊ะแปะเป็น C4 เลยนี่ warp และจุด warp ต่อไปก็จะอยู่ด้านนี้นะอยู่ทางด้านขวามือที่เรากำลังเดินมา นี่เลยเป็นประตู ปกติโอ้ติดอะไรนะ warp ไปหาดีโอนะอันนี้ปึ๊บ อยู่ไหนดีโอโอ้ยอะไรเนี่ยเปิดมาเก้าเลยเหรอ ช่วยหน่อยสตาร์แพลตินัม มาดีโอดีโอ ดิโอเหรอดิโอโดนลุมดิโอดิโอ ดิโอตายเอ้าเผลอเข้าวาทุกคน โอ้แหลกแหลกแหลก ดิโอเหรอดิโอเหรอตายเลย drop อะไรบ้างนะมาดูกัน ก็เป็น drop ไดอารี่ดิโอนะ เปิดเลยแล้วกัน อันนี้ก็จะมีให้เราเปิดอีกรอบหนึ่งนะ เปิดทำไมตั้งหลายรอบ มันก็จะมีเลือก มันเลือกไม่ได้อะมันสุ่มอะ
No.
อันนี้เป็นเสก ทีโวคือใครวะ นี่เลยเราลองกดเปิดไปอะไรอะพื้นที่เปิดไม่พอ ต้องเก็บไอ้พวกนี้ มาท่านผู้ชมมาเปิดกันเลย มันต้องมีเงื่อนไขอะไรสักอย่างแน่เลย อะไรอ่ะใช้ random อ๋อ ต้องใช้ random stand เดี๋ยวผมขอกลับไปเอาที่บ้านก่อนเลยนะ ป๊าบสิเดี๋ยวบ้านอยู่ตรงนู่นเลยไกลๆ ไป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 5อัน random stand อยู่ไหนเฮ้ย ทิ้งเผลอไปตีแม่ง มาดิ ใช้สมุดดีโอหวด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  เฮ้ยมันตายยากเกินไปแล้ว ตายยากเกินไปแล้ว ตายยากเกินไปแล้ว มา1 2 3 4 5เปิดไป อ๋อมันได้ของทุกอย่างเลยนี่ว่าเดี๋ยวเก็บไอ้พวกนี้ก่อน มาดูของดีโอนะทำอะไรได้มั่งมาที่อันแรกเลยเป็นเสกวูอ๋อก็เป็นเสกเดอะโวมานะ เดี๋ยวต่อยศัตรูสิ นี่มันเหมือนยิงอะไรไปเลยยิงธนูอะ ดู นี่ประมาณนี้อันนี้เป็น หมัดวันพัน อันนี้ก็หมัดพุ่งแล้วนี้ล่ะ อันนี้ต้อง reload กระสุนด้วยบรรจุอยู่ที่1นัด เป็นเส้นบะหมี่โหน่งนะ นี่เราจะเรียกเส้นบะหมี่โหน่งมาแทงหัวศัตรู แล้วนี้ล่ะอ๋ออันนี้มันเป็นหินเอาไว้แลกของ ก็ประมาณนี้เลยนะคลิปเดี๋ยวผมขอเอารวมฮีโร่ไม่ใช่รวมฮีโร่รวม Stand ไปต่อยกับดีโอใหม่อีกครั้งดีกว่านะเพื่อทำปกคลิปใหม่ ไป ดูกองทัพ Stand ของฉันมีตัวอะไรก็ไม่รู้ตัวเล็กๆนี่ Stand ไปยืนรวมทำไมนี่แยกย้ายมา โอ้ย แก๊ง Stand ตามฉันมาเลยฉันจะพาไปปราบเจ้าดีโอ มาแล้วดีโอฆ่ามัน โอ้ยตาย เอาดีโอหายไปไหนละ เอาดีโอตายโอ้ยังไม่ทันดูมัน action เลยโคตร fail เลยทุกคนผมเสียใจอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมพาไปตีตัวลูกกระจอกรองบอสแล้วกันนะ มาทุกคนตอนนี้ผมเตรียมตัวมาดีแล้วผมได้ทำการฟาร์มเลเวลมาด้วยรอบนี้ ใส่เองมา ลุยขอดูก่อนนี่กองทัพ Stand พร้อมลุย เข้าจุด warp มาแล้วอยู่ไหนอยู่นี่ ต้องตาย ลุม stand ลุม stand ลุมสกรรม โอ้โห โอ้โห เกิน แก๊งชายฉกรรจ์ stand ลุมกระทืบ คนไร้ทางสู้ อย่างโหดอะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ